สวัสดีครับพี่น้องครับ ครัวคุณโจ้เปิดแล้วครับ แต่นี่โมเมนต์ของครัวคุณโจ้ครับ จักพ่อเอกเราย้ำอย่างไม่กินว่าแต่แซ่บแซ่บ ไม่รู้เอ็นย้ำแหนมหรืออย่างเนี้ยผมจะบอกมากันไอ้ย้ำแหนมก็คือนะ ครับผม ผิดพลาดประการใดขอโทษขอประทานอภัยครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับโอ้เอามาให้โมเมนต์บักสองโลสามโลไปเลยน่ะ ให้ทุกแผนกครับ อ้าวโจ้มาแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
เมนูอย่างวะ
อันนี้ย่างหมูครับตำน้ำจิ้มย่างหมู ตำสองสูตร อีกคนนึงไม่กินน้ำตาลอีกคนนึงไม่กินน้ำตาล อันนี้ไม่น้ำตาล
เออ
อันนี้น้ำตาลครับ
เออเอา
เป็นน้ำจิ้มสอง
เอา
สองรสชาติครับ
เพื่อนนี่ว่าเขาคว้าเขาสกปรกไว้เฮ็ดกระดิน <laughs> บ่แม่นคว้าก็เฮ็ดติดดินคักแต่ว่า
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวนี้ครับ นี่แหละปูสัตว์ติดดินครับ
เอา คอนไว้พี่น้องเอ็ดดีหลายไปดอก ประมาณนั้นนะที่ประมาณนี้แหละ แต่พอท่านได้ไปเบิ้งสองคลิปกลับไปเบิ้งเด้อตัดสังไหล ครับผมบอลน้อย กับบอลนี่ครับ โดนไปทายเทียนึงพี่น้องบอกบอกว่าออกไปจักเทียปีนี้ก็ออกเทียแรกนี่แหละ
เออ มะนาวก็น้ำไหลไหล
อืม บักนาว เอฟ ซี จาก บ้านอย่างวะ บ้านอย่างวะเรียน กูลืม เอฟ ซี เอฟ ซี บอ อืม โอ้ยผสมได้ไหนพี่น้องไอ้บักนาวเบิด เบิดต้นละ
อันน้ำมัน
เออ ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเอาต้องเฮ็ดแล้วที่ละ ปิ้งหมูปิ้งหยังไป นี่ทีมงานจอพี่น้องอยู่น้ำกันครับทุกคนอยู่น้ำกันเบิด ครับ อยู่น้ำกันเบิด รถบัสรถหยังอยู่น้ำกันเบิดครับกิน
เนี่ย
บ่บ่ยากเขาอยู่กันแบบง่ายๆ เอ้ยหรือเมนูนี่
อันนี้ก็นี่ อันนี้ต้มหัวหมูครับผม
อะไรวะ เอ้ย
เก้าเก้าเก้า
โอ้ ใกล้ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ <laughs> ถ้ามันหวาดเสียว โอ้ยต้ม บอกให้คุณโจว่าที่เฮ็ดต้มเล้งมันต้มเล้งได้บ่ต้มมาได้บ่เนี่ย ฮะ มีม โอ้ย ว่าคุณโจก็เฮ็ดงานเดี๋ยวไป พาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้าเบิ่ง บ่หน่อยซาวเช็คไปแล้วครับ อ้าว ออกมาบัดนี้ อันนี้เสียง เสียงพระเอกวัดนั่นแหละไหมเนี่ย เออแม่นอะไร ก็ติดขอบไปที่เลยครับพี่น้อง
เรียกกันมา
พอค่าไม่ขายก็ได้
เอาความเร็วสำเนียงครับเขา
อันยะแล้วครับ
จบเลย อ่ะก่อนอื่นก็กราบนมัสการครับพระเถรานุเถระพระสงฆ์สามเณรกับผู้เจริญทางศาสนาทุกรูปทุกองค์ครับที่วันนี้พวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีโอกาสครับเดินทางมาสัก
ฮะ อีหยังมึงคอลลาเจนอีกแล้วสิเดี๋ยวเดี๋ยว
ความสนุกสนาน
เดี๋ยวกูย่างมากูเห็นแล้ว
สำหรับค่ำคืนนี้ครับตอนนี้ทาง
โอ้โห ย ป๊า
พระเดชพระคุณครับก็กำลังเชิญชวนสาธุชนพี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมงาน
ดหน้า หน้าใสเลย เนี่ยเนี่ยหน้าใสเข้าผมเนี่ย
ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน
เข้าเนี่ย เดี๋ยวกูพาไป
ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกองสลาก
โอ้โห
ร่วม เนาะ
ป๊าดกูย่างไปถ่ายคลิป
ตอนนี้ก็ รางวัลใหญ่ๆรางวัลของท่านอยู่
บอก
ก็จะเป็น
กูย่างงกลับมาไอ้เห็นออร่าอีหยังแสงอีหยังเหลี่ยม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 
ร่วมเดินทางเพื่อร่วมความสนุก กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดีครับด้วยมากด้วยเกลือความนัวความแซ่บวันนี้เราเน้น
โอ้ โห เข้าใจบ่ บ่ มันเกิดจากการที่
ครับนำของหวานเมนูของหวานอย่างดี
มันได้อาบน้ำปกติ สี่ห้ามื้อสี่ห้ามื้อมันก็อาบน้ำ
ครับ
โอ
อ่ะสำหรับวัน้นี้เวลาก็อยู่ในกำหนดเวลาทำการแสดงครับกราบเรียนทางคณะกรรมการครับ
โห เออ โอ้ย เอา
ก่อนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับก็กราบเรียนท่านเข้าสู่
หมู่กันพี่น้อง มีหมูตัวเดียวนี่แหละเบิดวงเนี่ย
หลังเวทีเพื่อเข้าสู่การกล่าวรายงานครับเวลาทำการแสดงของทีมงานก็จะอยู่ที่เวลา
ที่เหลือมีแต่อ้ายเนี่ย น้องเนี่ย ครับ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเริ่มทำการแสดงทันทีครับเอาครับเอฟซีแฟนคลับครับสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเริ่มวันที่
พี่น้องว่าเอ้าไปหยอกเพิ่นแฮงแท้คือไปหยอกตาเราแฮง หมู่กันครับหมู่กัน
ยี่สิบห้า ครับที่จะถึงอ่ามื้อนี้แหละเนาะอ่าวันที่ ยี่สิบห้า ครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิด ครับรายวัน หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่มีครับศิลปินรับเชิญก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทครับเหมาเหมานะเหมาเหมานี่สามวัน สามร้อยสี่สิบเก้า บาท
ถ้าสุกแล้วกินก่อนเลยนะพ่อนะ
หกคืนเหมารวดก็จะอยู่ที่
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงผมนะ
หกร้อยหกสิบหก บาทครับวันที่ ยี่สิบห้า นี้ได้ข่าวว่ามีโชว์ใหม่ของอุ๋งอิงนะโชว์ใหม่จะมานะแล้วก็วัน
จะเป็นไงไอ้เจ้าล้างมือแล้วติ
ล่างล่างเลยด้วย
ที่ยี่สิบหก
ล้างแล้วมั้ย
ล่างแล้วบ่เลย
เอามาจับมือก่อนมือได้ล้างแล้ว
พบกับศิลปินจาก
มา
ไทยโชว์
มืออื่น
บ่บ่บ่ บ่ครับบ่
วันที่ยี่สิบแปด
จับมือก่อนจับมือ
ครับจะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังเว่าเห็นไหม
เดี๋ยว
ลำไยไหทองคำนี่เลยครับ
บ่บ่ ไอ้หนึ่งปากว้าว้า
ให้กับทีมงานทักเข้ามาที่ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับผมส่งสลิปมาเลยเนาะตอนนี้เรามีแอดมินรออยู่ครับเพราะฉะนั้นอ่ะตอนนี้หน้าเวทีขอเบรกเงียบ้เสียงไว้นิดหนึ่งเนาะอ่ะรอทางคณะกรรมการเข้าสู่หลังเวทีครับเมื่อก่อนถึงเวลา
เดี๋ยวว่าต้อง โอ้ย โตมันอยู่ใส่เนี่ยมันยังไม่เห็นน่ะนี่เนี่ย โอ ย ตาย
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับกราบเรียน
บ่ได้ใส่ดอกนี่สินพินพลาดปะนะโอ้ยไปรักของผู้ใดมากินนี่มาด้วยนะ
ให้เข้าสู่หลังเวที
ตาย ไอ้หมากเอ้ย
พ่อไปยังไง
หนึ่งปลาผมอะ เสียเจ้าแล้วท่าน เสียเจ้าแล้ว ผมยอมแล้วล่ะ
เสียร้อนมือหนึ่งเสียผมแล้วผมว่ามันมันมือหนึ่งเนาะมือเนาะ
ถ้าสารภาพตอนนี้ปองสันได้ป่ะ ปองสันเนาะ
บอกสัก
ปองสันเนาะเออ โอเค ผมผมยอมแล้วหมอบราบคาบแก้วหมดแล้วผมยอมหมดทุกอย่างแล้วแหละแล้วถ้าเจ้าเฮ็ดอย่างนั้น
ตายก็ตายหมด
ขากระต่ายทีมาเสียพอเอ้ย โอ้ บ่น่าไปไว้เนื้อเชื่อใจเลยก็ว่ามันเว้ากันกับเฮาก็ว่าเป็นมันเป็นหมอ <laughs> นี่แหละสงสัยมันเป็นเวรเป็นกรรมที่ผมเฮ็ดกับเจ้าไว้แต่เดียว
ว้ายว่าแล้ว
ผมขอโทษผมขอโทษเจ้าไว้หลายแต่เนี้ยผม
ให้ให้
เจ้าเอาโหเสียผมนะ
เอาเอา
โอ้
แจ้งประดุกอยู่พยายามไหมเนี่ย โอ้ยเจ้าเป็นคนจับได้เนาะคนตู้พ่อแล้วเจ้าผมนะ
โอ้ย
เจ้าพ่อเจ้าก็จับ
ตายกู
เอ้า
เอ้ย
แต่ยังมือไปยัง ผมก็ถามมือเจ้าไปยังเจ้าชื่อชื่อเนาะมือเจ้าไปยังเนาะเจ้าก็สั่นเดี๋ยวจะเรียกแม่ เอ้าผมรู้ว่าปลาดุกปากเจ้าเนาะ เดี๋ยวพ่ออีกหลังจำแม่นบักให้ตัวคักแล้วเถอะ
เออ
น่ะ
เออ โอ้โหตาย โอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้จะดีกันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ